หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 3 จัดการแถลงข่าวบริเวณสถานที่เกิดเหตุ บ้านปางมะหันหมู่ที่ 8 ตำบลเทิดไทย อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย โดยมีพันเอกกิดากรจันทรา ผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจทหารม้าที่ 3 พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจแม่ฟ้าหลวง เจ้าหน้าที่ปปส.ร่วมกันแถลงข่าว โดยกลุ่มลำเลียงยาเสพติดใช้เส้นทางบ้านปางมะหัน ไปยังบ้านแม่คำน้อยหมู่ที่ 18 ตำบลเทิดไทย อำเภอแม่ฟ้าหลวง เกิดการยิงปะทะเสียงดังสนั่นราว 5 นาที เสียงปืนสงบลง กลุ่มลำเลียงยาเสพติดอาศัยความชำนาญป่า เส้นทางดังกล่าวหลบหนีหายไปในความมืด เจ้าหน้าที่ทหารทำการเข้าเคลียร์พื้นที่ในที่เกิดเหตุ พบศพกลุ่มลำเลียงยาเสพติดในที่เกิดเหตุ1ราย พร้อมเป้สะพายหลังติดตัว1ใบ บริเวณใกล้เคียงกันพบเป้อีก3ใบ จากการตรวจสอบภายในเป้ มียาบ้าบรรจุอยู่เป้ละ 100,000 เม็ด รวมทั้งหมด 400,000 เม็ด ผลการตรวจยึดยาบ้าในครั้งนี้ ยาบ้ามาจากประเทศเพื่อนบ้าน นำมาพักไว้ตามแนวตะเข็บชายแดน ตรงข้ามเขตอำเภอแม่สาย ไปจนถึงเขตอำเภอแม่ฟ้าหลวง เพื่อรอนำเข้าภายในประเทศไทย เพื่อขนไปจำหน่ายในชั้นในของประเทศไทย พันเอกกิดากรจันทราผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 3 สั่งการให้เจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 3 ออกลาดตระเวนเข้มตามแนวชายแดน คอยสกัดกั้นกลุ่มขบวนการลำเลียงยาเสพติดตามแนวชายแดน เพื่อไม่ให้เข้ามาภายในประเทศไทย สราวุธคำฟูบุตร รายงาน